สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก้อยจะพานักเรียนไป ในเรื่องบทที่สามนั่นเองนะคะ แต่หัวข้อที่สองนะคะ วันนี้เรามีทำกิจกรรมด้วยด้วยกันนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาให้พร้อมนะคะ ดินสอยางลบนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อหากันนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปขึ้นในบทที่สามนะคะ สัตว์รอบตัวเราในหัวข้อเรื่องอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ โดยสัตว์นะคะในท้องถิ่นของเราก็จะมีอยู่หลายชนิดใช่ไหมคะนักเรียน สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีโครงสร้างหรือมี ส่วนต่างๆนะคะ ที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีอวัยวะที่สัตว์นั้นใช้ในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณครูมีคำถามค่ะ ถามนักเรียนว่านักเรียนนะคะเคยเห็นสัตว์อะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนหรือบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ แล้วสัตว์ชนิดนั้นนะคะ นักเรียนเห็น ที่นักเรียนเห็นนะคะ เคลื่อนที่ด้วยวิธีใดคะลูก อ่าบางคนที่บ้านอาจจะมีพวกสุนัข แมว เป็ด ไก่ใช่ไหมคะลูกอ่าแล้วนักเรียนเคยสังเกตไหมว่าเขาเคลื่อนที่ได้อย่างไรคะลูก อ่าอย่างเช่น น้องสุนัขเขาเคลื่อนที่ยังไงคะลูกอ่าใช้ขาหรือว่าใช้เท้าใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเป็ดกับไก่ล่ะคะใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะอ่าก็ใช้ขาแล้วก็เท้าด้วยใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนดูในรูปในรูปของคุณครูเป็นอะไรคะน้องวัวใช่ไหมคะว่าวัวของคุณครูนั้นใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะลูก อ่าใช้ขาใช้เท้าเหมือนกันใช่ไหมคะในการพา เคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆนั่นเองนะคะ สรุปก็คือสัตว์แต่ละชนิดนะคะก็จะมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นๆนั่นเองนะคะะไปดูนะคะว่าเราสามารถจัดจำแนกนะคะประเภทตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นขาและเท้านะคะ ก็คือสำหรับอันนี้เป็นประเภทขาและเท้าสำหรับสัตว์สี่เท้านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสุนัขนะคะ เต่าแล้วก็กบนั่นเองนะคะ ซึ่ง ก็จะใช้ในการเดินวิ่งกระโดดคลานใช่ไหมคะอ่ะถ้าเป็นสุนัขนี้เขาใช้ขาหรือเท้านี่ในการอะไรลูกในการเดินวิ่งใช่ไหมคะถ้าเป็นเต่าล่ะคะใช้ในการอะไรลูก ใช้ในการคลานใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นกบล่ะใช้ขาและเท้าในการอะไรลูกกระโดดนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเป็นขาและเท้าประเภทสัตว์สองเท้าบ้างนะคะมีอะไรบ้างนะคะสองเท้าก็จะมีเป็ดนะคะไก่ แล้วก็ ห่านนั่นเองนะคะพวกนี้จะใช้ขาและเท้าในการเดินวิ่งนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เป็นประเภทสัตว์ปีกบ้างนะคะสัตว์ที่มีปีกจะใช้อะไรลูกใช้ในการบินก็คือใช้ปีกในการบินพาเขาเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆนั่นเองนะคะก็จะมีอะไรบ้างคะ อ่านก ผึ้งผีเสื้อเป็นต้นนะคะพวกนี้จะใช้ปีกในการเคลื่อนที่นะคะต่อมาค่ะ ประเภทต่อไปเป็นกล้ามเนื้อนะคะสัตว์อะไรเอ่ยที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยคะ อ่าก็จะมีงูนั่นเองนะคะงูนะคะจะใช้วิธี เลื้อยนั่นเองนะคะใช้กล้ามเนื้อของเขานั่นเองนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นครีบนะคะ ใช้ในการว่ายน้ำนั่นเองค่ะก็จะเป็นปลานั่นเองนะคะ อ่ะครูก็มีคำถามให้นักเรียนร่วมตอบคำถามกับคุณครูนะคะคุณครูก็จะมีรูปให้มีนก เสือ งู แล้วก็ปลาใช่ไหมคะลองมาช่วยคุณครูตอบสิว่า สัตว์แต่ละประเภทที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้ใช้อวัยวะใดเอ่ยในการเคลื่อนที่คะอ่ะมาดูอันแรกค่ะนกนกใช้อะไรคะลูก อ่านกหรือเหยี่ยว ก็จะใช้ปีกนั่นเองนะคะเคลื่อนที่โดยการใช้ปีกและก็ใช้ขาในการเดินนะคะต่อมาเสือเสือขาวของเราใช้อะไรลูก อ่าใช้ขานะคะใช้ขาในการเดินวิ่งแล้วก็กระโดดนั่นเองนะคะเคลื่อนที่โดยการใช้ขาเดินวิ่งและกระโดดนะคะต่อมางู งูของเราเคลื่อนที่แบบไหนคะลูกใช้อะไรลูก อ่าเคลื่อนที่โดยการใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยไปในที่ต่างๆนั่นเองนะคะต่อมาคุณปลาค่ะก็จะเคลื่อนที่โดยการใช้ ครีบแล้วก็ หางในการว่ายน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา ก็จะไป ดูเรื่องที่คุณครูนำมาเสนอนักเรียนนะคะก็คือเป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเสือชีต้านะคะเสือชีต้านะคะเป็นสัตว์บกนะคะที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกนะคะโดยวิ่งได้เร็วถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคะ สรุปนะคะสำหรับวันนี้ที่คุณครูพูดไปก็คือในหัวข้อเรื่องอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสัตว์ที่ใช้ปีกในการเคลื่อนที่ ขา ครีบและหางและกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นกิจกรรมที่ สามจุดสอง นะคะ การเคลื่อนที่ของสัตว์นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ อ่าแล้วก็เปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนเปิดรอคุณครูเลย พร้อมกับเอาดินสอขึ้นมาเลยนะคะลูก อ่ะเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มสู่การทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ นักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเลย เพื่อนักเรียนจะได้ไม่มีการบ้านนะคะ ไม่มีภาระงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนชมคลิปนี้นักเรียนทำไปพร้อมครูเลยค่ะ อ่ะการเคลื่อนที่คำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะคำถามที่หนึ่งถามว่า จุดประสงค์นะคะในการ จุดประสงค์นะคะในการทำกิจกรรมครั้งนี้คืออะไรนะคะอ่าก็คืออะไรคะลูกในหัวข้อเรื่องที่เราเรียนมาก็คือเกี่ยวกับลักษณะใช่ไหมคะอ่าก็คือบอกลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์ต่างๆได้นั่นเองนะคะอ่า นักเรียนก็ stop ได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนหยุดนะคะ stop เอาไว้แล้วนักเรียนก็เขียนตามแล้วก็ค่อยเปิดฟังไปเรื่อยๆนะคะลูกนะ ต่อไปนะคะในข้อที่สองค่ะคำถามถามว่าสัตว์แต่ละชนิดมีอวัยวะและลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนกันหรือไม่ เหมือนไหมคะ สัตว์แต่ละชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมาเมื่อกี้เหมือนไหมอ่าไม่เหมือนนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ตอบแค่นี้พอนะคะ อ่ะไปต่อกันเลยค่ะในหน้าที่ห้าสิบนะคะ เป็นบันทึกผลทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ ผลการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมี ตัวเลือกด้านบนใช่ไหมคะ ทั้งหมดหกคำนะคะ ก็จะมีคำว่าปีก กระโดด ขา คีบ คาน แล้วก็เลื้อยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนำคำหกคำนั้นนะคะ มาเติมลงไปในช่องว่างที่เขา เว้นว่างไว้ให้นักเรียนเติมนั่นเองนะคะ ก็จะมีช่องอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ แล้วลักษณะการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ มาดูสัตว์ชนิดแรกค่ะ คืออะไรคะลูก อ่า คือน้องแมวใช่ไหมคะ แมวเขาใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะลูก จากหก จากหกตัวเลือกที่เขากำหนดมาใช้อะไรคะลูก อ่า ใช้ ขานั่นเองนะคะ ในการเดินหรือว่าวิ่งนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะงู งูเขา เขาใช้กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ ลูกอวัยวะที่ใช้คือกล้ามเนื้อ แล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาคือ เลื้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาปลาค่ะ อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่คืออะไรคะลูกอ่าครีบหรือว่าหางนั่นเองนะคะ แต่ในช้อยมีให้เลือกคือครีบนะนักเรียนก็ เติมครีบลงไปนะคะลูก ครีบของเขาสำหรับปลาเขาเอาไว้ทำอะไรคะลูก ว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ประเภทที่สัตว์ชนิดที่สี่นะคะก็คือนกใช่ไหมคะเขานกใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะลูกอ่าถูกต้องค่ะ ใช้ปีกนั่นเองนะคะในการบินนะคะ ต่อมาค่ะ เต่าเขาใช้ขาในการอะไรลูก คลานนะคะ แล้วตัวสุดท้ายค่ะ คุณกบนะคะ ใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะลูก ใช้ขาแล้วลักษณะในการเคลื่อนที่ของกบคือ กระโดดนั่นเองนะคะอ่ะจากหกตัวอย่างอ่ะจากหกตัวอย่างเลยหกชนิดที่คุณครูพูดมานะคะ นักเรียนก็เขียนแล้วก็เติมลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปสู่ที่คำถามหลังทำกิจกรรมค่ะคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในรูปเต่าใช่ไหมคะหน้าข้อความที่ถูกต้อง ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดข้อนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องอ่านแล้วนักเรียนสรุปนะคะ ตามที่เราได้เลือกไปทั้งหมดหก ชนิดใช่ไหมคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อที่หนึ่งสัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขาในการเคลื่อนที่ในการเดินหรือว่าวิ่งนะคะ ก็จะมีแมวปลากบ นักเรียนคิดว่าอะไรเอ่ยที่ใช้ขาในการเดินและวิ่งอ่าที่เราตอบไปก็คือแมวใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกในรูปแมวนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านของคุณครู หรือถ้าใครไม่อยากมีการบ้านคือที่คุณครูบอกไว้ก็คือทำไปพร้อมกับคุณครูใช่ไหมคะ ก็คือในหน้าที่ ห้าสิบ แล้วก็หน้า ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ฝากนักเรียนทำสองหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูก้อยก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ